มารอยยิ้มนักสู้ join me โอเคโอเคพี่สุรชัยพี่สุรชัยไปเติมหลังคาให้คุณดิวหน่อยได้ไหมคะ เติมหลังคาให้ดิวหน่อยได้ไหมอ่ะ
Pour la capuce.
หากเหนื่อยหนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิดเรื่องเดิมให้มันปวดใจ เคเคขอบคุณค่ะคุณสุรชัย ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวไม่ร้ายเข้ามา ขอบคุณค่ะ
Mis dans 2 heures.
ทุกทีที่ก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เชฟโอเค ขอบคุณค่ะ แทนเขาเวลาที่เธอเศร้าใจ ขอบคุณมากค่ะ เสียงเพราะมากเลยบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่น้องสาวช่องแก่น <laughs> ดื้อขี้ดื้อนะจ้าขี้ดื้อ ขอบคุณค่ะ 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 ฟังเพลงจะได้อารมณ์ดีๆกันเนาะ นักร้องเสียงเพี้ยนจากโปรตุเกสนะคะ
C'était tellement clair,
ขอบคุณนะคะ
tellement limpide. Tu te prends pour Saint François d'Assise, Henri? Même barbe noire, même tunique grise,
ลอย ลอยแล้ว
même
กว่าจะถึงความฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดินเข้ามาง่ายๆ กว่าจะถึงที่ฉันยืน
Avant de trouver ça.
กล้ำกลืนฝืนทนเกือบตาย
Et aujourd'hui,
น้ำตาลูกผู้ชาย
j'ai vraiment
เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา ทุกทุกทีที่ก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา ทุกทุกทีที่ก็ทำขอบคุณค่ะคุณครัวไทยขอบคุณค่ะเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
Carried on like that.
ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา ทุกทุกทีที่ก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขนาดร้องสดบ่มีไมค์นะคะ <laughs> เพื่อนผิงอันหนุยอยู่ในใจตลอดเพื่อนผิงอัน ขอบคุณนะคะ คุณแทนเขาเวลาเธอเศร้าขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ ตุ๊กลงไลฟ์แล้วนะ เป็นเหมือนปลาว่ายน้ำพะนะ <laughs> ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธออ่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านนะคะ มัดรวมค่ะกรา